ครับ สวัสดีครับกราบสวัสดีท่านผู้ฟังกับรายการโกสต์ โว๊ยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมพิธีกรโยโวยนะครับ ก็วันนี้เรามี เรื่องราวหลอนๆจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านที่ส่งมาให้เรา ได้ถ่ายทอดในรายการของเรานะครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของพี่เอนะครับ ได้ถ่ายทอดให้เราได้รับฟังนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ประสบพบเจอกับในส่วนตัวของพี่เอเลยโดยตรงนะครับ ก็วันนี้เราจะมาถ่ายทอดโดยผมนะครับ พิธีกร โยโวยกับในส่วนผู้ร่วมดำเนินรายการคือคุณเพชรนะครับ สวัสดีครับคุณเพชร
สวัสดีครับ
ครับ ก็ค่ำคืนนี้เราจะมาถ่ายทอดประสบการณ์จากทางบ้านกันนะครับ ก็ มันเป็นเรื่องราวที่ช่วงนี้มีเรื่องราวทางบ้านมาถ่ายทอดให้เราได้รับฟังกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เรื่องราวเหล่านี้เป็นของพี่เอ นะครับ ก็จะเล่าอย่างนี้ละกันนะครับ พี่เอ มีครอบครัวนะครับ อยู่กับภรรยาแล้วก็มีลูก2คน ลูกคนโตเป็นลูกผู้หญิงนะครับ แล้วก็ลูกคนเล็กเป็นลูกผู้ชายนะครับ ลูกผู้ชายของพี่เออายุตอนนั้นประมาณ5ขวบนะครับ ก่อนอื่นผมอธิบายก่อนเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ คุณเพชร เรื่องราวนี้ พี่เอถ่ายทอดไว้ว่าวันนั้น ลูกชายของพี่เอกับครอบครัว กำลังรับประทานอาหารกันอยู่ในช่วงเย็น กินกันปกตินะครับ ช่วงสุดสัปดาห์ก็คือวันหยุด ทางพี่เอกับครอบครัวกับแฟนพี่เอก็ซื้อกุ้งซื้ออาหารทะเลมากินกันตามปกติ นะครับ ก็พอตก ค่ำ ลูกชายของพี่เอมีรู้สึกมีอาการเหมือน อาหารมันไม่ย่อย หรือว่าไม่แน่ใจว่าอาหารเป็นพิษหรือเปล่านะครับ ก็ทางพี่เอกับภรรยาก็เลย พาลูกชาย ไปที่โรงพยาบาลนะครับ โดยที่เอาขึ้นรถปิกอัพ โดยที่ว่าพี่เอเป็นคนขับ แล้วก็ภรรยาของพี่เอก็เอาลูกชายวางไว้บนตัก คือนั่งหน้าคู่กันไปนะครับ
ครับ
ก็ระยะทางจากบ้านของพี่เอไปโรงพยาบาล มัน ไม่ไกลกันมากนักนะครับ ประมาณสักเห็นพี่เอบอกว่าประมาณสัก5กิโลนะครับ พี่เอก็ขับรถไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บคราวนี้ทางเข้าโรงพยาบาล พี่เอเข้าไปประมาณ 2 ทุ่ม คือด้วยความที่ประมาณ 2 ทุ่ม ซึ่งเวลา 20 ปีที่แล้วมันก็มืดแล้วแหละ พี่เอก็สังเกต ขับรถพอเข้าไปปุ๊บ วนเข้าไปปุ๊บผ่านอาคารนี้ รู้สึกว่ามันมืด แต่เก็บไว้ในใจไม่ได้พูดอะไร แต่คนที่พูดออกมาคือลูกชายของพี่เอ นะครับ ลูกชายของพี่เอพูดมาหลุดปากมา พ่อทำไมที่นี่มันมืดจัง
อืม
พี่เอก็ไม่ได้อะไรมากมายก็ขับรถไปจอดแล้วก็อุ้มลูกตัวเองไปที่ห้องฉุกเฉิน ที่อีกอาคารหนึ่งนะครับพอจอดรถเอาอุ้มลูกไปติดต่อขึ้นบัตรอะไรเรียบร้อย กับทาง พยาบาลนะครับก็เข้าห้องฉุกเฉิน สักพักหนึ่งก็หลังจากที่หมอตรวจร่างกายของลูกของพี่เอเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ให้ยารับยามาเสร็จก็เป็นช่วงเวลาตอนนั้นประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนะครับคราวนี้ ความผิดสังเกตคือ ตอนจะกลับ ลูกชายของพี่เอมีอาการที่ซึม แล้วก็ดูเหม่อลอย
ครับ
เหม่อลอยมากนะครับก็ทำให้พี่เอ สงสัยว่าลูกชายตัวเองเป็นอะไร นะครับ สิ่งหนึ่งที่แปลกไปกว่าเดิมคือพอจะเอาลูกชายขึ้นรถ กลับกลายเป็นว่า อุ้มลูกชายตอนอุ้มมาครับ น้ำหนักของลูกชายมันไม่หนักขนาดนั้น แต่ตอนนี้ เหมือนอุ้มผู้ใหญ่ คือเด็ก5 ขวบยังไงผมฟันธงยังไง มันก็ไม่น่าจะน้ำหนักเกิน20กว่าโลต้องไหมอันนี้ผมเปรียบเทียบกับ เด็กทั่วๆไปนะครับก็แต่เนี้ยพี่เออุ้มด้วยความที่พี่เอเป็นคนตัวใหญ่ด้วยพี่เออุ้มยังบอกว่าอุ้มไม่ไหวเลยหนักมาก
ครับ
อุ้มขึ้นรถปุ๊บนั่งเสร็จ ก็ ขับรถกลับมาที่บ้าน พอขับรถกลับมาที่บ้านปุ๊บ ก็เอาลูกเข้าบ้าน ก็จัดแจงเอายาให้กินอะไรให้กินเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ประเด็นครับ ลูกชายของพี่เอมีอาการเปลี่ยนไปค่อนข้างที่เยอะ คือเหม่อลอยไม่พูดไม่จากับคนเป็นพ่อเลยกับคนเป็นแม่ด้วย แล้วคราวนี้ คำพูดหนึ่งก็หลุดมาบอกร้อนร้อนจังเลย อันนี้พอบอกร้อนจังเลย ส่วนตัวพี่เอก็ได้เอาพัดมาโบกให้ลูก โบกให้ลูกปุ๊บ ลูกก็บอกว่ายังร้อนอยู่เลย ยังร้อนอยู่เลย ผมเป็นพ่อก็ไปเปิดแอร์พอเปิดแอร์เสร็จแล้วก็พยายามจะเอาผ้ามาเช็ดตัวลูกครับ มาเช็ดตัวลูกคือตอนนั้น ลูกชายของพี่เอสังเกตว่า ลูกชายตัวเองนอนหลับแต่ตามันไม่ปิดไม่สนิท คุณเพชรนึกภาพออกไหมว่าเวลาเรานอนปกติเราจะหลับตาเปลือกตามันจะปิดมาถึงข้างล่างปกติ
อา ครับ
แต่คราวนี้เปลือกตาของตัวลูกชายของพี่เอมันปิดได้ครึ่งเดียว
อืม
แล้วสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นครับ พี่เอเหลือบไปเห็นลูกชายว่า ตาของลูกชายมันเป็นสองขีดอ่ะสองชั้นน่ะ มันปิดปกติมันปิดเป็นเรียบแต่นี้มันปิดเป็นสองชั้น
อืม
แล้วบริเวณที่ มันเห็นดวงตา มันกลับกลายว่ามีแต่ตาขาว
อืม
ครับก็เนี้ย พี่เอก็เริ่มรู้สึกว่ามันผิดปกติแล้ว พี่เอก็เลยเอาพระมาคล้องให้กับลูก คราวนี้พอคล้องพระ ก็ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้น ลูกชายก็บอกว่าร้อนร้อนจังเลย พ่อก็เอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดแล้วก็พยายามจะอุ้มลูกมาไว้บนตัก ลูกชายของพี่เอพูดขึ้นมาคำหนึ่งครับ จะมายุ่งอะไรด้วย
อืม
พี่เอตกใจมากมองหน้ากับภรรยามองหน้ากับภรรยาของพี่เอแล้วก็บอกว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ลูกเราแล้ว พี่เอก็ลุกขึ้น ไปเอาขวดน้ำมนต์ที่ได้มาจากวัดครับ เอามาพรมให้กับลูก พรมลูกนอนอยู่พอพรมไปสักพักหนึ่ง ลูกชายของพี่เอ เด้งขึ้นมา แล้วก็เดินไปหน้าประตูครับคุณเพชร
ครับ
คุณเอบอกว่าพี่เอบอกว่าลูกชายของตัวเองจากนอนอยู่ซมๆอยู่ลุกขึ้นมาแล้วเดินไปที่หน้าประตู มองไปตรงหน้าประตูพอคนนี้ พอมองปุ๊บ พี่เอบอกได้เลยบอกกับภรรยาเลยไม่ใช่ลูกเรานะ ก็ตะโกนไปพี่เอตะโกนไปบอกว่า จะกลับไหมอะ จะกลับโรงพยาบาลไหม จะไปส่ง สิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นคืออะไรครับ
ครับ
ลูกชายของพี่เอ บอกว่ากลับสิ
อืม
คราวนี้พอพูดคำว่ากลับครั้งสุดท้ายเสร็จ หมาหอนตั้งแต่หน้าบ้าน หน้าบ้านของพี่เอหมาหอนรับตั้งแต่หน้าบ้านจนถึง ยาวไปจนเลยบ้านออกไปทางด้านนอกพี่เอเล่าว่าอย่างนั้นนะครับ โหมันเป็นแบบว่าพี่เอบอกครั้งแรกในชีวิตที่แบบ เจออะไรแบบนี้แล้วหลังจากนั้น ลูกชายของพี่เอ ก็เดินกลับมานอนแล้วก็ตาก็กลับมาเป็นปกติมีตาขาวตาดำปกติ สิ่งเหล่านั้นพี่เอก็ถ่ายทอดมาให้ผมได้รับฟังนะครับก็ คือเรื่องราวเนี้ยพี่เอบอกว่าครั้งแรกในชีวิตที่เจอเรื่องราวแบบนี้เลย พี่เอก็เลยบอกว่าส่วนตัวพี่เออ่ะพี่เอคิดว่าถ้าในเกิดในกรณีแบบนี้อยากให้ทุกคนนะครับชาวที่ฟังโกสต์ โว๊ยนะครับก็สิ่งหนึ่งคือสิ่งที่ปกป้อง พี่เอและครอบครัวได้ในวันนั้นคือน้ำมนต์
ครับ
แล้วก็พี่เอเน้นย้ำคือสิ่งที่ปกป้องสิ่งชั่วร้ายที่เข้ามาได้คือท้าวเวสสุวรรณ กับ
อืม
ต่างๆนะครับก็ ผมคิดว่าในส่วนนี้ ฟังจากเรื่องราวต่างๆมาค่อนข้างที่จะเยอะอาจจะคิดว่าพระ อาจจะไม่ได้ช่วยในส่วนของสิ่งเหล่านี้ได้นะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเรามองอีกแง่นึง คนที่เป็นวิญญาณเมื่อก่อนก็เป็นคนแบบเราเนี่ยแหละถูกต้องไหม
ใช่
เขาก็กราบไหว้พระปกตินะครับมันก็เลยเขาก็เลยมองว่าพี่เอเลยบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือน้ำมนต์ พยายามเก็บน้ำมนต์ไว้ที่บ้านนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของพี่เอที่ถ่ายทอดให้กับเราได้รับฟังเรื่องราวอาจจะไม่ยาวมากแต่มันเป็นเรื่องราวที่ผมฟังแล้วมันทำให้ผมรู้สึกมีความ เข้าใจ ในส่วน เขาเรียกอะไรในส่วนวัฏจักรที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือ โบราณเขาถือ ปกติอ่ะ จะไม่ทัก
ใช่
อะไรอย่างนั้นแม้ว่าเราเห็นอะไรก็จะไม่ทักสิ่งเหล่านี้มันอาจจะตามมาก็ได้นะครับก็
ใช่
โอเคสำหรับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็เป็นการถ่ายทอดจากประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านให้กับพวกเราได้รับฟังนะครับด้วยความสนุกสนานนะครับก็ วันนี้ผมโยเว้ยกับคุณเพชรก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มีเรื่องราวดีๆส่งเข้ามาในรายการของ โกสต์ โว๊ย ได้นะครับก็ ยังไงฝากติดตามพวกเราทำคลิปเพื่อที่จะทำคลิปดีๆแล้วก็ส่งเรื่องราวมาให้กับพวกเราได้รับฟังกันด้วยนะครับอย่าลืม ส่งมาในแฟนเพจของ Facebook ของ โกสต์ โว๊ย ด้วยนะครับก็วันนี้ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ผมคุณเพชร ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ